วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น เปิดศาลาไหมไทยนะครับที่อำเภอชนบทนำผลิตภัณฑ์ผ้าไหมและกระบวนการผลิตมาจัดแสดง ตามโครงการสืบสานรักษาต่อยอดผ้าไหมศาลาไหมไทยตามรอยแม่ของแผ่นดินครับ โครงการสืบสานรักษาต่อยอดผ้าไหมศาลาไหมไทยตามรอยแม่ของแผ่นดิน มีนายพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดกรวยดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการเทิดไท้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นิทรรศการแสดงวิถีชีวิตคนอีสานโบราณ การแสดงกระบวนการทอผ้าไหม และการชมการสาธิตการทำผลิตภัณฑ์จากรังไหมผ้าไหมที่มีการจัดแสดงภายในงาน ในโอกาสนี้นะครับประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตรและประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้สนับสนุนโครงการทั้งภาครัฐและเอกชน นายลำปางพันเพชรผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นเปิดเผยว่า การจัดโครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นอำเภอชนบท และวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 และการกระตุ้นให้ประชาชนได้รู้จักและหันมาสวมใส่ผ้าทอจากฝีมือของชาวบ้าน เพื่อเป็นการสืบสานงานของพระองค์ท่าน อีกทั้งยังเป็นการต่อยอดงานด้านผ้าไหม ด้านการผลิตผลิตภัณฑ์ไหมออร์แกนิก ภายใต้ชื่อฮอยสินด้วยนะครับ ศาลาไหมไทยหรืออาคารเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา มหาราชินี ตั้งอยู่ที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อปี 2535 เพื่อสืบสานพระราชปณิธานงานศิลปาชีพด้านผ้าไหม และผลิตภัณฑ์ไหมของภาคอีสาน ซึ่งวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นได้สืบสานรักษาต่อยอดมาอย่างต่อเนื่องครับ